วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 23 พฤษภาคม ปี 2566 ซึ่งอาตมาภาพได้นั่งอยู่ตรงนี้ ได้นั่งอยู่กับผู้ป่วยซึ่งเป็นบุคคลที่น่าเห็นใจและก็น่าสงสารเป็นอย่างมากทีเดียว ฝั่งซ้ายมือของอาตมาภาพตรงนี้เนี่ยก็เป็นสามีของเธอ ชื่อเอ แล้วก็นี่ก็คือคุณกันนิกาหรือว่าน้องส้มโอกันนิกาดีนา ก็ขอเรียกชื่อส้มโอก็แล้วกัน ซึ่งเป็นผู้ป่วย นะเป็นผู้ป่วยด้วยเนื้องอกแล้วก็กระดูกผุ ทีนี้ ทางโรงพยาบาลได้ทำการรักษา โดยทางคุณหมอได้ใส่เหล็กดามอยู่ทั้งหมด 18 ท่อนด้วยกัน วิถีชีวิตก็อยู่ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา แต่ก็ต้องเดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพมหานคร ในการเดินทาง ไปมาไปมานี่ก็ต้องใช้งบประมาณมากมายหลายบาท นะซึ่งประจวบกับช่วงโควิดที่ผ่านมานะก็อาศัยได้ใบบุญจากคุณโยมพ่อพันธดุลแม่ปัญจรัตน์แก่นโพและครอบครัวได้ อนุโมทนามาเป็นปัจจัย 20,000 บาทนะ ให้ค่าเยียวยารักษาในการเดินทาง ไปกรุงเทพ และก็มาถึงวันนี้ก็คือวันที่ 23 พฤษภาคม 2566 ซึ่งทางโรงพยาบาลได้นัดหมายว่าวันที่ 24 ในวันพรุ่งนี้ นะ 24 พฤษภาคม 2566 นี้ นะคุณส้มโอก็จะต้องทำการรักษาตัวต่อ นะเพื่อจะได้ ให้สภาพร่างกายนั้นมีความเป็นปกติ แต่ว่าเบื้องต้นอาตมาภาพได้ทราบความว่าน้องส้มโอจะไม่ไปเนื่องจากว่าไม่มีจตุปัจจัยไม่มีเงินบอกว่าไปแต่ละครั้งก็ต้องมี ปัจจัยถึง 2-3 พันบาทอย่างนั้น ก็ถ้าไม่ไปก็ไม่ได้อาตมาภาพเองก็พอได้ทราบความเช่นนั้นเกิดความสงสารเกิดความเมตตานะวันนี้อาตมาภาพจึงได้นำปัจจัย ส่วนตัวของอาตมาภาพ 3,000 บาทเพื่อจะได้เป็นค่าเดินทางในการที่จะให้น้องส้มโอไปรักษาตัวต่อนะซึ่งคุณหมอเขาบอกว่าจะได้รักษาเกี่ยวกับคอเนาะโอเนาะเกี่ยวกับคอตอนนี้ก็สรุปแล้วคือเหล็กอยู่ในลำตัวนี่18 ท่อนทำอะไรหนักไม่ได้เลยจะยกน้ำซักผ้าอุ้มหลานนะต้องลำบากเหลือเกินอย่างนั้นก็น่าเห็นใจถือว่าวันนี้ อาตมาภาพเองก็ได้มาช่วยมาให้กำลังใจ แล้วก็ถือว่าเป็นอีกแรงหนึ่ง นะซึ่ง ขอบอกญาติโยมทั้งหลายว่าถ้าเกิดญาติโยมได้สดับรับฟังได้เห็นอาตมาภาพและก็ผู้ป่วยตรงนี้ ท่านใดที่มีความเมตตามีความสงสารก็ สามารถที่จะร่วมด้วยช่วยกันเป็นกำลังใจเป็น ขวัญให้กับน้องส้มโอนะสามารถที่จะ คอมเมนต์ ใต้คลิปวิดีโอได้แล้วก็ จะบอกเป็น เบอร์โทรศัพท์ของท่านอาตมาภาพก็จะโทรกลับไปแล้วก็จะให้ประสานงานมาที่น้องส้มโอก็ได้นะอย่างนั้นวันนี้อาตมาภาพก็ถือโอกาสมาทำบุญด้วยนะให้น้องส้มโอได้เดินทาง นะไปกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะไปรักษาตัว นะอย่างนั้น 3,000 บาทนี้ก็ขอมอบให้กับ เอได้รับเป็นตัวแทนเดี๋ยวที่ขอกรวดน้ำเลยเนาะเอไปเอาน้ำมากรวด ขอกรวดน้ำด้วยทำบุญเนาะส้มโอก็ขอให้ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเอาจานมาลอง แล้วก็ขอให้การรักษาให้หายเป็นปกติ ในการเดินทางไปวันนี้ก็โอ้โห ระยะเวลาพอสมควรอย่างนั้นอาตมาภาพได้ทำบุญในวันนี้อาตมาก็จะขอกรวดน้ำด้วยตนเองได้ทำบุญ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอิทังเมยตินังโหตุสุขตังตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งมีชีวิตและก็เสียชีวิตไปก็ตามเอ่ยชื่อก็ตามไม่เอ่ยนามก็ตามสรรพสัตว์ทั้งหลายน้อยใหญ่ทั่วสากลโลก ไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณพร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวรหากท่านทั้งหลายมีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์หากมีสุขขอให้สูงยิ่งขึ้นไป ขอให้เทพเทวาที่ปกปักรักษาทั่วทุกขอบจักรวาลอินทร์พรหมยมยักษ์ทั้งหลายจงมาร่วมอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าในคราวครั้งนี้ด้วยเทอญโมทนาสาธุ โอก็ได้ไปรักษาตัวต่อเนาะ ได้ไปรักษาตัวต่ออย่างนั้นก็ บอกกับญาติโยมนะโยมเน้อถ้าคน ใดที่ ได้ดูคลิปแล้วก็ได้แลเห็น เกิดความสงสารเกิดความเมตตานะได้ช่วยเหลือ นะก็เป็นบุญเป็นกุศลแก่ญาติโยมก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกเบอร์โทรญาติโยมอาตมาภาพสามารถที่จะติดต่อประสานงานกันนะซึ่งก็จะต้องรักษา เกี่ยวกับคอ
ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของลำตัวอีกเนาะที่หมอจะต้องตรวจ
แผลเดิม
เพื่อความแผลเดิมอีกอย่างละเอียดถี่ถ้วนทีเดียวนะอย่างนั้นก็ขอ จบ คลิปเพียงเท่านี้ก็ขอให้ บุญกุศลที่อาตมาภาพได้บรรพชามาตั้งแต่เป็นสามเณรจนมาบัดนี้ นะเป็นพระภิกษุสงฆ์และก็ได้สร้างคุณงามความดีในพระพุทธศาสนามาก็ขอให้บุญทานการกุศลเหล่านี้ นะได้ดลบันดาลประทานพรให้น้องกนิกาดีนาหรือว่าน้องส้มโอได้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงแล้วก็หายจากการป่วย แล้วก็ จะได้ มีความเป็นอยู่ที่ปกติสุขนะแล้วก็นึกปรารถนาสิ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงปันสำเร็จทุกประการด้วยเทอญอนุโมทนาสาธุ